แล้วนะคะไปดูตัวเลขกันค่ะปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์เก้า จุดนะคะ เซ็ต Index ติดลบไปไม่ถึงจุดนะคะหลังจากที่ในช่วงภาคเช้าเปิดตลาดมาอยู่ในแดนบวกนะคะมูลค่าการซื้อขายปิดตลาดสิ้นวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะส่วน Top ห้า ค่ะก็ยังคงเป็น True Corporation Print เอส ซี บี เอ็ม แอล แล้วก็ K-Bank ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแนวโน้มหุ้นไทยพรุ่งนี้ค่ะมีโอกาสฟื้นไหมนะคะพูดคุยกันค่ะช่วงนี้กับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะเราจะไปคุยกันกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณนิพนธ์คะวันนี้เซ็ตย่อเพื่อที่จะไปต่อหรือเปล่าคะ
ย่อเพื่อจะไปต่อไหมนะครับ อ่า indicator บอกว่า sideway นะครับ
ค่ะ
sideway ก็คือว่าขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะลงเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้บอกอะไรนะฮะตลาดยังอยู่ในแนวโน้ม
ค่ะ
sideway อยู่นะครับรอการเกิด Golden Cross นะครับ เกิดขึ้นก็คือว่าถ้ายืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ครับก็จะเกิดสัญญาณซื้อขึ้นนะครับโดย moving นะครับ อี เอ็ม เอ สิบตัดยี่สิบห้าก็เป็นสัญญาณซื้อดันหุ้นขึ้นไปนะครับดันเซ็ตขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะกรอบไซด์เวย์เลือกขึ้นก็ได้ลงก็ได้แต่ว่าไม่กว้างมากนักนะคะถ้าเกิดขึ้นลงในช่วงนี้
ใช่ ขึ้นไปยี่สิบจุดก็โดนขายลงมาอยู่ดีเพราะมันจะห่างจากเส้น
ค่ะ
moving ค่อนข้างเยอะ
ค่ะก็คือกรอบกรอบยี่สิบจุดนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้น moving เส้น moving มันกำลังขึ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเป็น sideway นะฮะและดูกรอบแนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่
นะครับลงมาก็ซื้อนะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปก็ขึ้นไปก็ขายนะฮะที่สำคัญก็คือว่าอยู่ในหุ้นกลางกับหุ้นขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ยังไม่มีทิศทางนะครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ
ครับ
ด้านบนล่ะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เท่าไหร่คะ
ก็ที่เดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะ
ค่ะซึ่งเป็นจุดยอดรอบนี้ที่พยายามจะไปชน
วันนี้ที่ไปผ่านก็คือหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยเป็นเส้น moving เจ็ดสิบห้า วันนะฮะซึ่งซึ่งยังไม่ผ่านนะฮะ
ค่ะ
ไม่ผ่านสองครั้งแล้วนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นข้างล่างหนึ่งห้าสองห้านะคะด้านบนหนึ่งห้าสี่แปดค่ะ
ใช่ อ่าก็นิดเดียวกรอบตรงนี้นะครับ
เลือกหุ้นเล็กหุ้นกลางนะคะตัวใหญ่ยังไม่ขยับนะคะ
แต่ผมเรียนนิดนึงนะครับว่า สัญญาณของระยะกลางเนี่ยมันบอกว่าขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันบอกหุ้นขึ้นแล้วนะฮะ ต้องเชื่อสัญญาณระยะกลางนะครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นมุมมองในระยะกลางก็น่าจะขึ้นต่อเนื่อง
ใช่ ระยะกลางบอกว่าไม่หลุด พันห้าร้อย แล้วไม่หลุดพันห้าร้อย
ไม่หลุด
แล้ว
ค่ะไม่หลุดพันห้าร้อย
แล้วถ้าปิดได้หนึ่งห้าสามห้า ในวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะยืนยันว่าจะขึ้นฮะแต่การขึ้นเนี่ยมันบอกว่าขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อย อะไรมันไม่ได้บอกว่าขึ้นรุนแรงนะฮะ
ค่ะค่อยๆขึ้นแบบนั้นนะคะ
ยังไม่มีสัญญาณการขึ้นที่รุนแรงนะครับ
ค่ะก็ค่อยๆขึ้น
แต่เป็นสัญญาณขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ยังคง sideway อยู่นะคะ แต่ว่าในระยะกลางถือว่าเซ็ตก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ดีนะคะ
ใช่ ดูดีขึ้น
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 ค่ะ เลือกหุ้นกลางกับหุ้นเล็กไว้ก่อนนะคะ คุณนิพนธ์คะ
ใช่
แล้วการประชุม อี ซี บี นี่จะมีผลต่อบ้านเราไหมคะ
น่าจะเป็นบวกนะฮะ
ค่ะ
น่าจะเป็นบวกมากกว่านะฮะคงเป็นบวกกับทั้งโลกยกเว้นใน
น่า
อี ซี บี เองนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
เป็น เป็นบวกทั้งโลกยกเว้น อี ซี บี เองนะคะ
เออใช่ฮะ
เพราะว่าเขาต้อง
ทั้งโลกคงบวกหมดเพราะใส่เงินไปมันก็ไหลออกหมดนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นทางแก้ปัญหาของเขานะคะ
ใช่ฮะแต่เราก็จะเห็นว่าในของเขาในเยอรมันก็ดีนะถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เยอรมันก็รับข่าวมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจ sell on fact หรือเปล่านะฮะ แต่การซื้อพันธบัตรมาก็สามารถทำให้รัฐบาลต่างๆสามารถออกพันธบัตรได้อีกนะฮะเอาเงินไปฉีดในระบบอีกนะครับฉีดไปเงินมันก็ไหลออกมาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายมันก็มาที่ละมันก็มาทั่วไปอ่ะแต่ปกติมันจะไปอเมริกานะ
ค่ะ
ตอนนี้เงินมันกำลังไหลไปที่อเมริกาอยู่อเมริกาไม่รู้มีอะไรดีนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เอ่อ ช่วงนี้รู้สึกค่าเงินบาทไทยก็แข็งค่านะคะ แล้วก็ดูต่างชาติ
ใช่ ค่าเงินบาทแข็งเพราะตะกร้าเงินตะกร้าเงินเราเนี่ยไปเวทดอลลาร์ไปเยอะนะฮะ
ก็ ค่ะ
ในขณะที่ยูโรอ่อนนะครับดอลลาร์แข็งนะเรามีดอลลาร์เยอะกว่ายูโรในตะกร้าเงินนะฮะเงินบาทก็เลยแข็ง
เพราะฉะนั้น อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับฟันโฟ
นะครับไม่ได้เกิดจากเงินไหลเข้าเลยนะเงินไม่ได้ไหลเข้า
ที่ไหลเข้ามาพักที่ตลาดอื่น เป็นไปได้ไหมคะมาพักตลาดอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะเตรียมเข้าหุ้นไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เออจะเข้าหุ้นไทยเนี่ยผมผมผมคิดว่านะจะจะเข้าหุ้นไทยก็แต่เมื่อราคาน้ำมันขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาต
ผมคิดว่าหุ้นช่วงนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยหุ้นน้ำมันจะไม่ได้เป็นตัวทำตลาดนะฮะยกเว้นปตทสผนะครับที่เอาเอาเอาเรื่องรายตัวมามามาเล่นเอาปัจจัยรายตัวของของปตทเองมาเล่นนะฮะแต่หุ้นน้ำมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องรอให้ให้ให้เกิดการ correction อีกครั้งหนึ่งนะผมคิดว่าน้ำมันจะ correction อีกครั้งหนึ่งคือราคาน้ำมันจะลงแรงอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
ค่ะ ในมุมมองของคุณนิพนธ์นะคะ
หลังแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ฮะช่วงนี้น้ำมันจะซึมๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่หุ้นเนี่ยจะขึ้นไปได้ผมยกตัวอย่างว่าขึ้นไปสัก พันห้าร้อยแปดสิบไหมนะฮะ
ค่ะ
นะครับ พันห้าร้อยแปดสิบแล้วก็อาจจะมีการ
น้ำมัน
correction ของน้ำมันอีกทีหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันลงหุ้นน้ำมันลงอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
หุ้นไทยก็ลงด้วย
ครั้งนั้นก็อาจจะอาจจะลงมา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อะไรทำนองนี้แล้วคราวนี้จะขึ้นจริงแล้วเดี๋ยวหุ้นน้ำมันจะขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ คือตอนนี้น้ำมัน
ซึ่งอาจจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มีนาอะไรทำนองนี้
น้ำมันยังไม่มีจุดกลับตัวนะคะ
ยังครับยังลงอยู่นะฮะ
ค่ะ แล้วการคอลเลกอีกครั้งหนึ่งของน้ำมันเนี่ยค่ะ จะมีโอกาสที่จะทำนิวโลไหมคะ
ครับ นิวโรหมายถึงผมไม่หลุดสามสามสิบเหรียญนะฮะสามสิบสองเหรียญไม่น่าจะหลุดนะครับ
ราคาน้ำมันในตลาดโลก ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้หุ้นน้ำมันหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
ค่ะ
หลีกเลี่ยงก็คือซื้อมาก็ขายไปนะฮะ
ค่ะ เล่นสั้นนะคะ
เราเราไปเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเราไปเล่นหุ้นรับเหมายูนิคคอนสตรักชั่นนะฮะ
อ่า ยูนิคยังยังเข้าซื้อได้เหรอคะ
ไอทีดีลงมาลึกๆเจ็ดบาทห้าสิบ ซื้อนะครับเนี่ยไปดู
ค่ะ
เอ็ม ที เอส แอล ไปดู ไอเฟกนะฮะ
ค่ะ
ไปดูทรูพวกนี้นะครับไปดูกลุ่มสื่อสารนี่ก็ก็ ก็มีหลายตัวสามงสามารถเลยที่เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ
ค่ะ
หุ้นแนวโน้มขึ้นที่เราให้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ขึ้นทุกตัวนี่ฮะ
ค่ะถ้างั้นขออนุญาตมาดูยูนิคนิดนึงนะคะคุณนิพนธ์ค่ะวันนี้ปิด สิบสามบาทหกสิบ ตังค์นะคะ ก็ขึ้นมาประมาณสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ คือจุดซื้อจุดขายจุด stop loss อยู่ไหนคะ
หุ้นหุ้นยูนิคทำ new high นะครับ
ค่ะ
การปิดสูงกว่า สิบสามบาทสี่สิบ ก็ก็ถือว่าเป็น pattern ขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าราคาถึงไหนแล้วถ้าเราให้โดยวิชาที่เรียกว่า price chart นะฮะ
ค่ะ
price chart theory ก็อยู่ประมาณ สิบหก บาทนะฮะ
ค่ะ
ก็ let profit run ต่อไปนะฮะ
ค่ะ คนยังไม่มีซื้อได้ไหมคะ
คือคือเล่นหุ้นต้องมั่นใจนะครับยูนิคไม่ใช่หุ้นหุ้นมีพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
เราต้องมั่นใจนะครับเวลาเราซื้อหุ้นนะครับอย่าไปมั่นใจในราคาว่าจะไป สิบหก สิบเจ็ด ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ให้มั่นใจในพื้นฐานของมันแล้วก็อ่าเราสังเกตว่าเวลาหุ้นลงมันไม่ลงมันลงมันอ่าอ่าเซ็ตลง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเซ็ตขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหุ้นมันเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับก็จะมี Unique เอ็ม ที แอล เอส พวกนั้นจะเป็นหุ้นที่อยู่ในประเภทเดียวกันนะฮะ
ยูนิคต้องมีจุด stop loss ไหมคะ คือคราวก่อนก็ขึ้นมายืน สิบสาม แล้วก็หลุดลงไปอีกรอบละ รอบนี้มีโอกาส
ก็ก็ไม่หลุดจุด stop loss จุด stop loss เนี่ยก็คืออยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมดูให้นิดนึงนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ
สิบสองบาทแปดสิบนะคะ ค่ะ
ของ Unique Construction จุด
ค่ะ
stop loss ของคนที่เทรดนะระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
จุด stop loss ของ Unique จดไว้เลยนะครับจะเปลี่ยนนะครับอ่าก็คือ
ค่ะ
สิบเอ็ดบาทห้าสิบ จุด short against port อยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ นะฮะ
ค่ะ
จุด stop loss คือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถ้าไม่มี volume ให้ซื้อกลับเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า ส่วนด้านบนแนวต้านนี่ก็
ก็ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วนะคะ เปิด โล่งนะคะ
all time high ฮะ
all time high ค่ะ
ใช่
อ่า ไอ ที ดี ขอดูให้นิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่า ไอ ที ดี ก็รู้สึกว่าไม่ผ่าน แปด บาทสักทีนะคะ ชนอีกแล้วค่ะชนแล้วก็ไม่ผ่านค่ะ
อ๋อไอทีไม่ผ่านแปดบาทนะฮะ แปดบาทที่เป็นแบบว่ามีมีเป็นแนวต้านใหญ่เลยนะฮะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเลยนะครับ
แปดบาทยี่สิบนะคะ ค่ะ
ถึงแปดบาทเก้าบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ
ค่ะ
ก็ดู ไอ ที ดี อาจจะมีลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นอย่าตามหุ้นนี้
แต่ดูกันลงมาอีกครั้งหนึ่งแถวเจ็ดบาทน่าสนใจ
ค่ะ อ่า สุดท้ายค่ะ ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับนักลงทุนในสัปดาห์นี้ค่ะ
เล่นเงินเล่นหุ้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้รอซื้อหุ้นใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ไว้รอซื้อ big cap นะเดี๋ยวมันก็มานะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นเงินที่มีอยู่ในในเล่นอยู่ก็เล่นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
หรือเล่นหุ้นตัวที่เขาเล่นกันแรงๆปีชงปีชาเลยก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
โดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นหุ้นเก็งกำไรไปนะครับ อยู่นี่อะไรที่ผมพูดเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับซื้อถือก็ได้เก็งกำไรก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ให้มุมมองค่ะ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด จุดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮของรอบนี้ที่ยังไม่ผ่านไปได้นะคะ ส่วนด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ช่วงนี้เป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะคะ ไม่ขึ้นแรงไม่ลงแรงค่ะ กรอบประมาณ ยี่สิบ จุดบวกลบนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวัฒน์ประโชติค่ะ หมวยธนวัฒน์ประโชติและทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงพักนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation ที วี และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี ห้าแปด พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำรองที่นั่งผ่าน Facebook slash Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง สอง